อ ไปครับไปต่อไหมอือหือรางวัลก้อนโตมาแล้วครับเออได้เท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ ไปแล้วครับไหลไปที่สองร้อยแล้วแน่ๆครับอ่ารางวัลเมกาครับไปแล้วครับ
คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผม Bet Gamer นะครับนะวันนี้มากับเกมภูตจิ๋วค่าย พี จี นะครับนะเกมยอดฮิตนะครับหรือว่าหนวดส้มนั่นเองนะครับนะเออเราก็มาเล่นตามสูตรสแกนสล็อตเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับนะสูตรสแกนสล็อตบอกมาที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับเกมภูตจิ๋วค่าย พี จี นะครับนะผมก็เลยเอาเงินเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับนะมาดูกันครับนะเออไปกันที่ bet สี่บาทเลยครับเอ้ามาไหมมาไหมมาไหมกดทีแรกนะครับนะกดทีแรกนะครับ scatter ลงสามตัวนะครับนะเหลืออีกตัวนะครับเรียบร้อยครับ scatter สี่ตัวครับลงไปที่เรียบร้อยครับนะกดทีเดียวแตกไปแล้วนะครับนะเออหือไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับนะกดสดๆให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับนะเออนะสูตรสแกนสล็อตก็บอกมาที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเออก็ลงไปที่เรียบร้อย scatter ห้าตัวนะครับนะกับหมุนฟรีสิบเจ็ดรอบนะครับนะมาดูกันว่าเราจะได้ไปสักเท่าไหร่นะครับนะเออ มา ได้ไหมไม่ได้เอออย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับนะที่ช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับนะ หรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับนะอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะครับนะ add ไปที่ บี จี วี สอง ได้เลยนะครับนะบอกมาจาก Bet Gamer นะครับนะรับสูตรสแกนสล็อตฟรีได้เลยนะครับเออ อย่าลืมนะครับนะ add ไปเลย บี จี วี สอง หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับนะผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยนะครับนะ บอกว่ามาจากเบ็ดเกมนะครับนะรับสูตรสแกนสล็อตฟรีเลยนะครับเออ ไปครับวายอีกแล้วโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนจริงอื้อหือสวยครับตอนนี้ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบเก้าครับดอกเดียวครับพี่น้องครับเออไปครับไปต่อไหมอือหือรางวัลก้อนโตมาแล้วครับเออได้เท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ ไปแล้วครับไหลไปที่สองร้อยแล้วแน่ๆครับอ่ารางวัลเมกาครับไปแล้วครับ ยาวๆครับขอยาวๆนะครับนะเอออย่าลืมนะครับนะพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับนะอยากเล่นเกมเดียวกับผมนะครับนะหรือว่าอยากได้สูตรสแกนสล็อตฟรีนะครับนะ add ไปที่ บี จี วี สอง ได้เลยนะครับบอกมาจาก Bet Gamer รับสูตรสแกนสล็อตฟรีเออดอกเดียวหกร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับเดี๋ยวอีกสิบสองรอบนะครับนะยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปต่อไหมไปต่อไหมอ่ะยังนะครับนะเออไปครับ สวยครับดอกนี้สวยงามกระเบื้องเล้ากันเลยทีเดียวนะครับนะเออไปต่อไหมสวยครับไป มีอะไรมาอีกมีอะไรมาอีกมีอะไรมาอีกคิวล็อกแรกเรียบร้อยครับวายลงอีกครับอือหือยาวๆครับพี่น้องครับวายลงต้องต่อแล้วครับต้องต่อแล้วสวยครับดอกนี้ครับเอ้ย ไปอีกไหมไปอีกไหมไม่ไปนะเขย่าขนาดนี้ก็ต้องหยุดนะครับนะเออรางวัลก็โตมารอบที่สองแล้วครับ อย่าลืมนะครับนะอยากเล่นเกมเดียวผมนะครับใต้คอมเมนต์นะครับนะแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วครับนะ หรือว่า add ไปที่ บี จี วี สอง ได้เลยนะครับบอกมาจาก Bet Gamer นะครับนะรับสูตรสแกนสล็อตฟรีได้เลยนะครับ อ่ารางวัลก็โตเป็นที่เรียบร้อยครับอ่าสองร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับนะดอกนี้สวยงามกันเลยทีเดียวครับเหลือแปดรอบกับคูณสิบเอ็ดนะครับตอนนี้กับพูดจิ๋วค่าย พี จี นะครับนะหรือว่าหนวดส้มนั่นเองนะครับ อ่าเหลืออีกห้ารอบนะครับนะ เป็นไปได้นะครับนะเล่นไม่เท่าไหร่นะครับกดทีเดียวแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะกับเบ็ดสี่บาทกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับนะกับเกมพูดจิ๋วค่าย พี จี นะครับนะพี่น้องๆคนไหนนะอย่าลืมนะอยากเล่นเกมเดียวผมหรือว่าเกมไหนนะครับนะใต้คอมเมนต์นะครับนะแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยครับหรือว่าจะ add ไปที่ บี จี วี สอง ได้เลยนะครับบอกมาจาก Bet Gamer นะครับนะรับสูตรสแกนสล็อตฟรีนะครับ ไปต่อไหมสวยครับดอกนี้แยกต้องมาแล้วล็อกสองแยกต้องมาครับแจ็คต้องมา เอ้ยไม่มานะครับนะอ่าเหลืออีกรอบนะครับกับคูณสิบสี่ครับ อ่าไม่เป็นไรครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับมาดูกันครับเก้าร้อยสิบเก้าบาทครับนะกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับนะเออก็บวกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะกับเกมพูดจิ๋วค่าย พี จี แต่สูตรสแกนสล็อตของเรานะครับนะเออรวมรางวัลเงินทั้งหมดก็เห็นเห็นนะครับนะ หนึ่งพัน สิบแปด บาทนะครับพี่น้องบวกมาเก้าร้อยเน้นๆนะครับนะเออ อย่าลืมครับอย่าเล่นเกมเดียวผมผมขอย้ำเลยนะครับนะ add มาที่ บี จี วี สอง ได้เลยนะครับหรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับบอกมาจาก Bet Gamer นะครับนะรับสูตรสแกนสล็อตฟรีวันนี้ Bet Gamer ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ